เรียบร้อย อยู่บ้านเนาะนี่ เจแลบเจแลบ มื้อนี้แจ่วฮ้อน
อีกแล้วบ่ บ่หมูกระทะกับแจ่วฮ้อนติ
เก็บผักบุ้งย้ายกันครับพี่น้อง เอาไปกินกับแจ่วฮ้อนนะครับเนาะนี่ พี่น้องครับฝนเพิ่งหยุดตกใหม่ๆผักบุ้ง โป่งออกยอดแบบงามงามพี่น้อง เบิ่ง กรอบแท้แน่นอนครับพี่น้อง และที่สำคัญผักบุ้งปลอดสารพิษครับ โอ้โห ผักบุ้งปลอดสารครับพี่น้อง ไปกินกันเลยครับ มาครับพี่น้องปาด เอ้า ในบ้านแจ่วฮ้อนอีกแล้วคือว่านางกรหมู <laughs> มื้อนี้เปลี่ยนเป็นแจ่วฮ้อนนะครับ พี่น้องนี่น้ำจิ้มแจ่ว อันนี้แบบขมนี่อาเจแลบจัดไป ปาด พี่น้องนางกรหมู <laughs> อ่ะยาย แม่ยายบอกว่าแจ่วฮ้อนมันเป็นจังไหนแจ่วฮ้อนกับคล้ายๆหมูกระทะอันล่ะยาย แต่ว่าเป็นน้ำจิ้มแจ่ว นี่ฝนตกพี่น้อง บรรยากาศได้นะครับเนาะ เอาแม่ยายสดน้ำ เอาแม่ยายนั่งตรงนั้นก็ได้อ่ะ
อืม
ยื้อเอา ลองซิมเบิงเขากินแต่เนื้อย่างหลายลองมาเปลี่ยนเป็นแจ่วฮ้อนเบิงนี่พี่น้องมาเบิงเดือดๆนี่ อยากสดน้ำซันเดย์มื้อนี้ เป็นจังไดเจแล้ว ได้
ได้อยู่
แซ่บ
ตอนใหญ่คนที
เอาตักออกเอา พี่น้องสดน้ำก่อนครับ
เออบอกวิ่งกู
โอ้โห แล้วก็บรรยากาศนะพี่น้องอ่ามาซิมหมูให้เบิ่งครับพี่น้องมื้อนี้เปลี่ยนเป็นน้ำจิ้มแจ่ว นะครับเนาะ หมูนี่เขาก็ซื้อมาเพิ่มเติมครับ อุ้ยหมูตอนยังไง นี่ เป็นน้ำจิ้มแจ่วแบบนี้พี่น้อง โอ้โห แซ่บไปนำกันครับ อือหือ